ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม กลับมาวันนี้มีข่าวดีมาบอก เอาตั้งแต่ต้นคลิปหลังจากหวยออกได้2 มื้อ มื้อนี้มื้อที่2นะผู้ชมเนาะวันที่3กันแล้ว มาตาม เลขซองประมูล30,000นะครับผมเลขซองประมูล30,000งวดที่แล้วหันมันก็เป็นตรงกับเลขดังนะผู้ชมเนาะเอาว่าเป็นหยัง ได้จับคู่ให้กันก็คือ372ถ้าท่านผู้ชมตัดเลนก็คงจะเข้ากันนะผู้ชมเนาะ วิ่งงวดที่แล้วเลขซองประมูลก็ขอโทษขออภัยหลายที่ครับผม ซึ่งก็หลุดไปนะพี่น้องชมหลุดคือหลุดเข้าคือเข้าแอดเป็นคนพูดตรงไปตรงมานะครับผู้ชม ว่าหลุดคือหลุดเข้าคือเข้า ซองประมูลเมื่อกี้หลุดไปนะผู้ชมเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายเอามืองวดนี้ ของวันจำวันที่ 16 กันยายน 2565 ซองประมูล 30,000 มาแล้วครับผมจะตรงกับ FC ที่ท่านชอบไหม FC ท่านที่รอคอยมานานเข้าไปดูเบิ้งกันครับผม ครับท่านผู้ชม FC ทุกท่าน มาดูกันนะครับว่าซองประมูล 30,000 นะครับผมมาแล้วครับผมมาแล้ว นะครับท่านผู้ชม ซองประมูล 30,000 ของ วันที่ ของงวดประจำวันที่ 16 กย 65 นะครับผม ซองประมูล 30,000 มาแล้วครับผมมาแล้ว ครับ FC ท่านครับผม ซองประมูล 30,000 กันนะครับ ซองประมูลนะครับผม นะครับผม ซองประมูล 30,000 กันนะครับ ครับท่านผู้ชม มาเบิ่งกันต่อนะครับผม ซองประมูล นะครับผมซองประมูลนะครับ ซองประมูล 30,000หน่วย10ร้อยพันหมื่นนะครับผม ซองประมูล30,000นะครับ ซองประมูล30,000กันนะครับผม ทำให้สวยงามกันนะครับผม ครับท่านผู้ชม ซองประมูล30,000บนนะครับผม ซองประมูล30,000บน นะครับผม นะครับผมท่านผู้ชม มาตัวไหนมาดูกันนะครับผมมาตัวไหนกันนะครับ ซองประมูล30,000บน งวดนี้ให้มา9กับ1นะครับผม9กับ1 9กับ1มา1ตัวนะครับผม นี่ครับท่านผู้ชมอีกที่ท่านครับผม9กับ1มา1ตัวนะครับผม มาแล้วครับผมมาแล้วครับผม งวดนี้ ให้มา2หางแปลกไปนิดนึงนะพี่น้องชมว่า พุทธจะให้เลขวิ่งบนตัวเดียวงวดนี้ให้มา9กับ1นะครับผม9กับ1นะครับผมซองประมูล ซองประมูล ของงวดประจำวันที่16วันที่16กันยายน2565ซองประมูล หน่วย10ร้อยพันหมื่น30,000ครบนะครับผม30,000บนนะครับผมซองประมูล30,000บน นะครับผม ทีนี้มาดูกันนะครับผม จะให้แอดจับคู่ให้ไหมจับคู่ให้อย่างละคู่กันนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางกัน ของงวดประจำวันที่ แอดจะจับคู่ให้ สัก สมมุติว่า9นะครับผม ซองประมูล30,000นี้ส่วนมากจะมาหลักสิบนะครับพี่น้องผู้ชมส่วนมากจะมาหลักสิบ หลักหน่วยอาจจะเป็น ตัวอื่นมาจับคู่ใส่นะครับผม ของซองประมูลของแอดนี้ จะ เป็น หลักสิบมากกว่านะครับผม ซองประมูล 30,000นะครับผม มาดูนะครับผมไม่ได้จับคู่ให้นะครับผมจับคู่ให้สูว่า9 9 9 4ถ้ามา1นะครับผมถ้ามา1ถ้ามา1นะครับผม มา1 7นี่ครับผม ไอ้เข็นแคนไปเลยพี่น้องเอาเข็นแคนไปเลย นะครับผม เอาเข็นแคนไปเลยนะครับผมผิดถูกจะว่ากันนะครับผมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงดู เพื่อความ วิเคราะห์นะครับผมให้วิเคราะห์พิจารณา ในการรับฟังรับชมและการดูคำนวณเลขกันนะพี่น้องชม ผิดถูกอย่าว่ากันนะครับผมเพราะว่าเป็นคำนวณนะครับเป็นเลขคำนวณ นะครับ วิ่งบน เลขบนนะฮะซองประมูลบนมาแล้วครับผม9กับ1งวดนี้9กับ1 9กับ1 2ตัวมา1ตัวนะครับผม มา1ตัว มา1ตัวนะครับ แอดเดี๋ยว จะมีสรุปโค้งสุดท้ายนะครับผมจะมีสรุปโค้งสุดท้ายว่าจะฟันให้เม็ดเดียวนะครับผมจะฟันให้เหลือเม็ดเดียว จากของ98พารวยนะครับผมทานโทษนะครับผม ครับผม ของ98พารวยนะครับเด้อ ครับท่านผู้ชม ครับผม ซองประมูล 30,000 มากันต่อนะครับพี่น้องผู้ชมหลังจากการรับสายกันนะครับพี่น้องเนาะสายแอดมิน FC กันมาทั่วโลกทั่วทุกมุมกันนะครับผมก็ทั้งอัดทั้งรับสายกันพี่น้องชมเนาะตอนเย็นแล้วเอาซองประมูล 30,000 ไปจัดกันนะครับผม งวดนี้ประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 ซองประมูล 30,000 นะครับผม 30,000 นะครับผม 30,000 กันเลยนะครับผมเติมสีสันให้ดูสวยงามกันนะครับผม ซองประมูล 30,000 มา 9 นะครับผม มา 9 กับ 1 งวดนี้แอดให้แปลกๆนะครับผมให้มา 2 ตัว นะครับผมให้มา 2 ตัว 2ตัวมา1ตัวเด้อพี่น้อง FC ครับผม2ตัวมา1ตัวนะครับผมงวดนี้ ของ98พารวยนะครับผมนี่ครับ เอาไปกันนะพี่น้องถ้าใครชอบ ได้ตัวเด็ดตัวไหนดีๆเอามาจับใส่9นะครับผมวิ่งรูด9เลยพี่น้องเนาะ ส่วนถ้าใครชอบมีตัวไหนเด็ดๆจะเช่นมา2มา3มาอะไรก็แล้วแต่เอามาจับใส่1เลขซองประมูลนะครับผม นี่ครับ ซองประมูล 30,000 มาแล้วครับผม เอาไปหาเสี่ยงโชคกันนะครับผม ปกติแอดจะออก หลังจากหวยออก5วันทีนี้ หาว่าแอดนี้เอาเลขคนอื่นมาลงนะครับผมทีนี้แอดก็ได้ออกให้ล่วงหน้าไปก่อนหลังจากหวยออกได้1วัน จัดให้เต็มๆกันไปเลยพี่น้อง นะครับผม เอาท้ายคลิปท้ายนี่ขอให้ FC จงเอาไปพิจารณาวิเคราะห์กันนะครับผมตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผมตัวเลขเป็นเพียงแนวทางวิเคราะห์ ที่ดีกันก่อนจะลงทุนนะครับผม เอาไว้ เพียงเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอ FC จงโชคดีต่องวดวันที่ 16 กันยายน 2565 กันสวัสดีครับผม